วิธีการทำ bar cut list เนี่ยเราจะใช้ schedule ช่วยนะครับ ซึ่งเวลาทำปุ๊บเนี่ย เราจะไปที่คำสั่งของ view นะครับ ไปที่ schedule นะครับเรียก schedule quantity ตรง schedule quantity เนี่ย มันจะมีคำว่า structural rebar นะครับ กด open นะสิ่งที่เราต้องการก็คือ A B C คือค่าดัดที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่ที่มัน show up ตรง rebar นะครับ เราใส่ไปสัก C ก่อนสัก D ก่อนโทษทีนะฮะจากนั้นแล้วสิ่งที่จะใช้ต่อก็คือ type name นะ type name ก็คือ type นั่นเองนะ type ปกติ เราสามารถใส่รูปได้ด้วยนะฮะรูปของ shape เลือกมันจะชื่อว่า image นะครับ อยู่ข้างบน image อ่ะเอาคนนี้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าแบ่ง part ได้แบ่ง partition ได้ มันสามารถเลือกตัวของอันนี้ได้ด้วยนะครับ ตัวของตำแหน่งของคาน partition ของมันนะครับ เดี๋ยวเราลองดูตรงนี้นิดนึงนะฮะในส่วนของ quantity มันนับให้ชิ้นให้เราได้ด้วยนะครับ มันนับชิ้นให้เราได้ด้วยนะครับ quantity type shape อ่ะโอเค ครบละนะครับ เอาเท่านี้ก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นกดโอเคอ่ะเห็นไหมฮะมันเรียกข้อมูลออกมาหมดเลยนะครับ มี rebar อะไรบ้างนะครับ ปรากฏบนงานเนี่ยมาหมดเลยนะครับ คราวนี้เราจะทำการขมวดมันนิดหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่ามัน run ต่อ item นะครับ มัน run ต่อ item เราจะขมวดมันโดยการไปที่ sorting grouping นะครับ แล้วก็ปรับไปที่ตัวของ type เป็นหลักก็ได้นะ อะไรที่เหมือนกันรวบให้เราหน่อยนะครับ จากนั้นแล้วติ๊กไปที่ grand total กด atomize กดโอเค อ่ะ ขมวดมาละนะครับ ขมวดมาแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะให้เขา sum ตัวเลขนะครับวิธีการ sum ก็คือให้เขาไป sum ที่ตรง quantity เอาให้ครบนะ ไปเลือกที่ตัวของ quantity สั่งให้ calculate total นะครับอันนี้นับมาให้แล้วนะครับ แต่ในตัวของ structural rebar เนี่ยน่าจะไปใส่ค้างไว้นะครับ ซึ่งผมอาจจะยังไม่ได้เซตไว้นะไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะมี rebar 6 ที่เราทำกันเมื่อสักครู่ถูกไหมฮะที่เราตั้งชื่อกันแล้วก็เซตลงไปมัน show up อยู่ ตรงบริเวณ image เนี่ยมันไม่มีรูปขึ้นนะครับ วิธีการใส่รูปก็คือคลิกเข้าไปในตัว dot นะครับ add นะครับ เดี๋ยวผมจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าrebar shape เนี่ยไปให้นะครับ มันจะเป็นเหมือนกับรูปของ bar cut list นะครับ ผมเก็บไว้ในนี้นะผมเรียกมาหมดก่อน นะครับ มาหมดละโหลดเข้ามาละฟึบมันเป็นไฟล์รูปนะ bar cut list ที่เราเขียนกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวของ งานที่เราใช้หลักๆเมื่อสักครู่นี้มันจะเป็นตัวนี้ ABC นะครับ ABC ตัวนี้ถูกไหมฮะ ลากมาวางไว้มีตัวอื่นอีกไหมลองเลือกเข้าไปอีก จริงๆมันตัวเดียวกันนะครับถ้าตัวเดียวกันก็วางไว้เลย เอามีตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นเซต ข้างล่างหรือเปล่า rebar 6นี่เป็น51ผมวางผิดนะโทษที ผมต้องเปลี่ยน ไอตัวนี้วางเป็นตัวของ foundation นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยวางเป็นตัวของ rebar เสากับคาน นะฮะ อันนี้จำไม่ได้นะไม่เป็นไรนะครับ น่าจะเป็นตัวเหล็กเส้นหรือเปล่า น่าจะนะครับไม่เป็นไรนะครับอันนี้ ถ้าเป็นเหล็กเส้นก็เลือกข้างบน นะครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรา คงจะมีคำถามในใจแล้วว่าแล้วมันจะเป็น bar cut list ยังไงมันยังนึกภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราไปวางในชีตผมจะเรียกชีตเพิ่ม new sheet A3 นะครับ จากนั้นแล้วก็เอา schedule ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับมันจะอยู่ในสล็อตนี้ ลากไปวาง <laughs> สะดวกมากครับโหสะดวกมากจริง <laughs> นะครับมันสามารถที่จะ blank รายละเอียดได้นะครับแต่ไม่เป็นไรไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวถ้าคุณโตได้ลองเล่นได้ลองทำมันจะเกิดคำถามตามมาแล้วก็ถามกลับมาเดี๋ยวผมจะ mentor ให้นะครับ รับรองว่าสนุกแน่นะฮะ แทบจะลืม AutoCAD ไปเลยผมบอกเลย ทุกวันนี้ AutoCAD ผมไม่ได้ใช้เลยนี่ผมไม่ได้ใช้เลย AutoCAD แค่เปิดงานนั่นเองจริงนะแค่เปิดงานดูนั่นเองนะครับ <laughs> คือมันเทคโนโลยีมันมีเทคโนโลยีที่ทำได้ดีกว่าเราก็ทำให้ชีวิตมันสะดวกสบายขึ้น เท่านั้นเองนะฮะ เนี่ยรายละเอียดตามนี้เลยครับเนี่ยทำ bar cut list อะไรสะดวกนะครับเวลาเราทำรายละเอียดของเสา rebar นะครับมีตัวไหนบ้างมีเหล็กอะไรบ้างถ้าเกิดเราแบ่ง type ดีๆนะครับมันก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายเลยไม่ต้องมานั่งเขียน CAD นะครับอย่างเงี้ยก็ต้องมานั่งเขียน bar cut list ใช่ไหมฮะเสียเวลา นะครับอันนี้นับให้เรียบร้อยเลยกี่ชิ้นกี่ชิ้น นะครับเนาะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว คุณโตพิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลนะครับแล้วก็อีเมลด้วยนะฮะเพราะว่าผมจะส่งเป็น PDF ตัวจริงที่เป็นเลขที่เบอร์เซอร์ให้นะครับเนาะแล้วก็ ปรึกษาได้ตลอด นะครับปรึกษาได้ตลอดไม่ต้องกังวลนะอยากให้ลองทำและเกิดคำถามกลับมามากกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอเซตส่งไปให้เดี๋ยวจะส่งแนบไปพร้อมกับใบ cert ในวันนี้เลยนะครับนะส่งอีเมลมาให้แล้วกันนะครับมันจะมีอยู่3วิดีโอเซตนะครับก็โหลดมาดูได้เลยนะครับแนะนำให้ดู Revit Basic ก่อนเพื่อ repeat ก่อนการทำงานหรือการเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าเริ่มคล่องแล้วก็ไปที่ Revit Construction นะครับแล้วสุดท้ายก็ไปจบที่ Revit Workflow Apartment นะฮะก็จะทำให้คุณโตแบบใช้งานได้มั่นใจขึ้นนะครับคล่องมือมากขึ้นหลักๆมันจะเป็นเรื่องการ control mouse นะครับพอเราเข้าใจ logic มันแล้วเนี่ยไม่ยากนะครับไม่ยาก วิธีการทำงานจะง่ายมาก <laughs> โอเคนะครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ลองทำคุณโตต้องลองทำแล้วเกิด feedback อะไรกลับมา ใช่มีไม่กี่ตัวมีไม่กี่ตัว <laughs> ใช่ครับ อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับที่เหลือมันท้ายที่สุดแล้วจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดถูกนะเพียงแต่ว่าอะไรมัน work แค่นั้นเองนะสิ่งที่ผม นำมาเสนอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำแล้วมัน work นะครับ คือบางท่านอาจจะมีเทคนิคที่ทำได้เร็วขึ้นกว่านี้ก็ได้นะหรือทำให้ได้มาซึ่งงานที่เราต้องการนำไปขายนะครับก็ได้ทั้งนั้น อย่าไปยึดติดกับรูปแบบนะครับบางทีรูปแบบผมอาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบที่ถูกต้องหรือว่า เร็วเสมอไปก็ได้อาจจะมีท่านอื่นหรือว่าบางทีคุณโตอาจจะไปเจอวิธีการทำงานที่มันเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันอยู่ที่การที่คุณโตต้องลงมือทำ นะ เนาะแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นความรู้มือหนึ่งขึ้นมาเองนะครับตอนนี้คุณโตใช้ความรู้มือสองจากผมใช่ไหม <laughs> ก็ใช้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอเราใช้ไปเริ่มคล่องเดี๋ยวเราจะเริ่ม study เริ่มศึกษาเดี๋ยวโลกมันจะเปิดให้เราเองว่าเรารู้เรื่องนี้ไว้เรื่องนี้อาจจะ work แล้วยังไม่มีใครรู้ก็ได้นะครับ โอเคน่าจะประมาณนี้ครับอย่าลืมส่งอีเมลเข้ามานะครับได้ครับยินดีครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับโอเคครับสวัสดีครับครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ